ฮัลโหล อืม ไม่เห็นมีอะไรนี่ เค ถ่ายรูปดีกว่า อืม ถ่ายด้วยออโต้นี่มันสะดวกแล้วก็ชัดด้วยนะครับ แต่ผมอยากได้อารมณ์ของภาพตามบรรยากาศที่เห็น ทีนี้เรามาลองปรับความเร็วชัตเตอร์ดู แต่มันได้อารมณ์กว่านะ อ่า มุมกว้างๆโล่งๆ น่าสนใจ แต่เอ๊ะ มีอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูนะครับ เฮ้ย ขนลุกเลย แต่แถวนี้หิ่งห้อยเยอะนะครับ เรามาลองถ่ายด้วยโหมดรอยแสงกันดีกว่าครับ เฮ้ย